ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนที่ผ่านมาดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งรู้จักเกม Arena Breakout นะครับในฐานะที่ผมเป็นผู้เล่นที่พอจะมีพื้นฐานมาก่อนแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเล่น Arena Breakout นะครับจะเป็นการเล่นไปด้วยแล้วก็บอกเทคนิคต่างๆ แทรกไปด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์เพราะว่าเกมนี้เนี่ยต้องใช้ทักษะหลาย ๆ อย่างในการเอาชีวิตรอดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกยาการเลือกเกราะการเลือกกระสุน การเลือกปืน ทุกอย่างมีผลต่อการเอาชีวิตรอดในแต่ละ map หมดครับ ช่วงที่เกมเพิ่งเปิดอย่างนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นเกราะเลเวลสี่แล้วก็หมวกเลเวลสี่นะครับทุกคน โดยระดับเกราะเราสามารถกดดูที่ข้อมูลได้เลยครับ มันจะมีเขียนบอกไว้ว่าระดับเกราะเท่าไหร่เลเวลหมวกเท่าไหร่นะครับเราก็เลือกเป็นสี่อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนยาเนี่ยแถวแรกจะเป็นยาแก้ปวดครับเอาไว้กินเผื่อแขนขาหักจะได้วิ่งต่อได้ อันที่สองเนี่ยเป็นยาผ่าตัดครับเอาไว้ผ่าตัดเวลาแขนขาเราโดนยิงจนดำเพราะถ้าไม่ผ่าตัดเนี่ยเราจะเพิ่มเลือดไม่ได้ครับส่วนอันที่สามเนี่ยก็เป็นยาเพิ่มเลือดครับเอาไว้ใช้หลังผ่าตัดเสร็จ ยาหลักๆเนี่ยจะมีอยู่สามตัวนี้ ในช่วงที่เกมเปิดใหม่ๆอย่างนี้เนี่ยผมยังไม่อยากให้ผู้เล่นใหม่เอาของดีๆลงไปเยอะนะครับเพราะว่าคนที่มีพื้นฐานอยู่ก่อนแล้วเนี่ยเขาจะได้เปรียบกว่า ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลงแค่เซตกลางๆไปครับอาจจะเป็นเกราะสามเกราะสี่หรือไม่ก็เป็นเกราะหนึ่งไปเลยก็ได้ครับวิ่งให้รู้จุดเกิดวิ่งให้รู้มุมรู้เหลี่ยมการยิงก่อน จากนั้นเนี่ยเมื่อเราเริ่มรู้จุดแล้วเนี่ยค่อยเอาของดีๆลงครับจะได้ไม่เป็นเหยื่อของผู้เล่นเก่าเพราะว่าเกมนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าระบบ rank เนี่ยหรือระบบเลเวลเนี่ยไม่ได้เหมือนเกมอื่นนะครับทุกคนสามารถมาเจอกันหมดไม่ว่าจะเป็นเวลหนึ่งไปเจอเวลสามสิบหรือ rank con เนี่ยมาเจอ rank แบบ rookie นะครับสามารถเจอกันได้หมดในแผนที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้และประสบการณ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะทุกคนต้องไปเรียนรู้ในสนามด้วยตัวเอง พูดแล้วก็ไปกันเถอะครับฟาร์มตังกันดีกว่า โดยแผนที่ที่ผมจะใช้ฟาร์มเป็นหลักในช่วงแรกเนี่ยเป็นแผนที่ไล่ปิดกั้นนะครับจะเปิดให้เล่นตอนเลเวลสิบสี่ map ปิดกั้นเนี่ยจะต้องเสียค่าเข้า หกพัน แล้วก็มูลค่าเซตในตัวเนี่ยต้องเกิน สองหมื่น นะครับเพราะฉะนั้น map นี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีพวกตัวเปล่าแน่นอนครับแล้วก็พวก bot พวกอะไรเนี่ยจะโหดกว่าของจะดีกว่านิดหน่อยครับแต่โอกาสรอดเราเนี่ยจะน้อยกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกครับทั้ง bot ทั้งคนเนี่ยของจะพร้อมมากลงมาเนี่ยให้รีบทำการกินยาแก้ปวดก่อนเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดโดนยิงขึ้นมาเนี่ยเราจะยังวิ่งต่อได้อย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่า map ไร่เนี่ยเป็น map ที่เล็กนะครับจุดเกิดเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเลย อย่างตรงนี้เนี่ยจุดเกิดจะอยู่ทางซ้ายมือผมและก็หน้าผมนะครับผมจะพยายามมองไปทางซ้ายและข้างหน้าก่อนเป็นหลักอยู่เสมอ อย่างที่ผมบอกนะครับตราบใดที่เรายังจำจุดเกิดต่างๆไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งเอาของดีๆลงครับไม่งั้นจะโดนดักง่ายๆเลย
อุ้ยอุ้ยมามามา
อุ้ยเอ้าหลอดวิ่งหมดอุ้ย ตายเวฟออก อืมเกือบไอ้บาสตายไหมนะ
ตายเหี้ยไม่ได้กินยาไว้
ตาเวฟเอาปืนอะไรยิงมันระยะนี้วะนะ เอ็ม พี ไฟว์ อะนะ
ปิดไฟมั้ง
ผมยิงเข้าหัวมันนะแต่มอส
อย่าไปหาทำแบบตาเวฟนะครับมีสิทธิ์โดนสวนดับนะเพราะ เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยเป็นปืนที่ยิงได้ใกล้มากๆนะกระสุนที่ผมใช้ตอนนี้เนี่ยเป็น เอ พี เจาะสามนะครับกระสุนเนี่ยดูง่ายๆครับแค่กดส่องที่ตัวกระสุนเนี่ยแล้วก็ดูระดับเจาะเกราะเนี่ยถ้าเป็นเลเวลสามขึ้นไปเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับต่ำกว่าสามเนี่ยยิงใครไม่ค่อยตายหรอกกุญแจชั้นสองโมเทลคุ้มไหมแปดแสนตอนนี้ไม่ไม่คุ้มครับแปดแสนคือแปดแสนเราต้องเปิดให้ได้ ของสี่แสนนะสองรอบอะคิดคิดว่ามีดวงไหม มันยากครับมันยาก
ลองดู
ผมเปิดไม่ผมไม่เคยคุ้มเลย พวกชิ้นส่วนปืนดีๆหรือปืนดีๆเนี่ยจะ drop อยู่ในกล่องเหลืองพวกนี้เป็นหลักนะครับแต่แล้วแต่ดวงนะครับว่าเราจะได้หรือไม่ได้รอรอต้องผ่านไปสักอาทิตย์นึงก่อนอ่ะเพราะว่าตอนนี้ระบบไอ้ที่ซื้อเห็นไหมครับพวก เอ็ม โฟร์ M M อะไรเนี่ยตอนนี้ระบบเป็นคนซื้อกลับหมดเลยเพราะว่าเขาแจกมาเยอะครับเขาแจกมาเยอะเขาต้องซื้อซื้อไปบดทิ้งอะเยอะ <coughs> ให้ให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อน อีกอย่างทุกคนอาจจะยังสงสัยนะว่าเออเกมนี้มันไม่ดีของเนี่ยแล้วของมันไม่เฟ้อเหรอคืองี้ครับของอะไรในตลาดเนี่ยถ้าระบบมันเห็นว่าเยอะมากๆเนี่ยมันจะทำการซื้อกลับไปย่อยทิ้งหมดเลยครับเพื่อให้ตลาดเนี่ยมีการหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาของมันจะไม่เฟ้อนะครับส่วนมากของดีๆที่ออกเนี่ยระบบจะเป็นคนซื้อหมดเลยขายเท่าไหร่ก็ออกครับ เอ้าคน
อันนี้คนหรือบอท
คนคน ตาย
อะไรวะ วิ่งมา
เออทำไมวิ่งมาแล้วไม่ได้ยินเลยอยู่
โคตรไว มาจากไหนวะเนี่ย
เอ้ามาอีกแล้ว
ครับ
ได้ยินแล้ว
ระเบิดไข่วะเนี่ยเต็มเลย ตายเอาคนนี่หว่า ตายตายตาย ไม่ค่อยดีครับอันที่แจกอ่ะมันใส่อะไรไม่ค่อยได้หรอก
ผมมา
นู่นนู่นมากัน เห็นไหมครับว่าเกาะส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยจะเป็นเลเวลสี่ขึ้นหมดเลยครับผมถึงแนะนำว่าให้เอาเจาะสามขึ้นไปมาดีกว่าครับเพราะว่าต่ำกว่านี้เนี่ยจะยิงตายยากมากๆนะครับเจาะสามยังตายยากเลยครับที่ผมยิงเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเล็งที่หัวนะครับชัวร์สุด ของมันถูกเอ้ยอะไรอ่ะเอา หาตังค์ได้จากไหนบ้างครับ
ตาหมด หมดจริง
ขายเก็บของทุกอย่างที่ขายได้ไปขายครับตังค์
เต็นท์พยาบาลมาแล้วนะพี่
ของมันมีราคาทุกชิ้นครับอยู่ที่ว่ามันมันจะมีเยอะมีน้อยเต็นท์พยาบาลไหนวะ เกมนี้เนี่ยเก็บของที่มันมีมูลค่า หนึ่งพัน ขึ้นไปเนี่ยถ้าได้ออกทุกรอบยังไงก็รวยครับแต่ถ้าเราตายบ่อยเนี่ยต้องซื้อเซตใหม่ลงรัวๆเนี่ยเงินหายหมดแน่นอนครับฟาร์มยังไงก็ไม่รวยเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดสำคัญเลยคือห้ามตาย
ไม่มันมีเนินอยู่อะ ข้างๆตรงหลุม
ไม่ตายวะ ไม่ตาย
มีสองตัวนะพี่พี่ระวัง
เออโอเครู้แล้ว
ผมเห็นสอง ไม่ไม่รู้ว่าใช่ตีนคนหรือว่าบอทหรือเปล่าพี่ระวัง
สองสองมีสองตัว
พี่วิ่งไปไหนมันมันวิ่งไปนู่นเหรอ
เมื่อกี้มันวิ่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
อยากเก็บปวดหมดอะแบบโลกนี้หดหู่มากไม่สดใสเลย
เฮ้ยหน้าพี่หน้าพี่
เดี๋ยวมา
เอาไม่ตาย ตายหนึ่งเหลือหนึ่งหาดูดิเมื่อกี้มีเสียงสองเสียง
หลังมีเนาะนะ
หลังมากเลย
หรือว่ามันหรือว่ามันวิ่งเข้าวะ
บาสหน้าพี่ไม่ใช่หน้าพี่หน้าพี่
อยู่ ไหนเนี่ย
ล้มอีกหนึ่ง
เป็นพยาบาลเหรอ
เหลือเหลืออีกตัว อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้
โอ้ ดูเหนื่อยจ้ะ
กระตุกจังเลยเนี่ย
เอ้าทำไมแม็ก ปืนพี่มันยิงใครไม่ตายเลยวะ สองวันละ
อุ้ย
อยากให้เกมนี้มีการลากเพื่อนตอนที่เพื่อนล้มจังครับ
อ๋อ เออผมก็อยากให้มีนะแบกเพื่อนขึ้นหลังเนี่ย
ข้างผมนะเนี่ยข้าง
อ๋อพี่พี่ได้ยินแล้วพี่ได้ยินแล้ว พี่ปาระเบิดไอ้บ้าอย่าเพิ่งเข้าปาระเบิด
โอ้ย ตายแล้ว
ตายไหมนะ
ตายนานแล้ว
เอามาตายแล้วเหรอโดนอะไรอ่ะ
ตายนานแล้วตายนานแล้ว
ตายโดนผมยิง
คุณเวฟคุณเวฟ
เอาเหรอไอ้
เกือบไป
เพิ่งเล่นโคตรสนุกใช่เกมเกมนี้สนุกครับแรกๆอ่ะแรก
ต้องผมปิดประตู
เบาๆเสียงใหม่ไว้เบาๆ
แรกๆจะจะงงๆหน่อยทุกคนมันมันของเขิงอะไรมันเยอะครับเราเรายังงงๆอยู่ <coughs> อย่าเพิ่งเขาเรียกว่าใช้ใจเย็นๆหน่อยเล่นเกมนี้กว่าจะเป็นอ่ะมันนานหน่อยครับแรกๆอาจจะมึนหัวมึนอะไรหน่อยแต่พอเริ่มเล่นเล่นเป็นอ่ะเริ่มสนุกแล้วครับ อีกคำถามที่คนชอบถามผมนะครับว่าทำไมต้องทิ้งกระเป๋าตอนเข้าบวกเนี่ยคือเกมนี้เนี่ยน้ำหนักมันมีผลเยอะนะครับถ้าเราสะพายกระเป๋าหนักๆหรือเราถือปืนสองกระบอกเนี่ยจะทำให้ stamina เราเนี่ยหมดไวนะครับแล้วก็ขึ้นช้ามากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถอดดีกว่าครับเราจะได้คล่องตัวแล้วก็ได้เปรียบคู่ต่อสู้ด้วยสิ่งเดียวเลยที่ทำให้ผมชอบลง map หนึ่งเนี่ยคือการที่มันจบไวมากๆนะครับเพราะผมยิงเสร็จเนี่ยผมก็ออกทางออกเสียเงินเลยจุดออกสีเขียวคือจุดออกที่เราสามารถออกได้ฟรีนะครับแล้วก็ออกตอนไหนก็ได้จุดออกสีแดงเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการออกครับแต่ละ map เนี่ยไม่เหมือนกันอย่างตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่าต้องใช้ หกพัน โคเอิลในการออกผมก็จะพกเงินมา หกพัน ตลอดนะเพื่อใช้การออก อ่าคนลงคนเดียวเราเรากดลงได้ครับแต่เราต้องไปเจอตี้ มันเราถึงเราจะกดลงคนเดียวเราก็ต้องไปเจอตี้เกมนี้มันไม่มีโหมดโซโล่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเกมนี้เนี่ยเล่นได้สองโหมดนะครับนั่นก็คือโหมดทหารรับจ้างที่เราสามารถจัดเซตลงไปฟาร์มได้กับอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดสายลับนะครับนั่นก็คือพวก bot ที่เราเห็นตาม map อะเราไปเนียนเป็น bot พวกนั้นครับแล้วก็เนียนฆ่าคนที่ลงมาฟาร์มได้ครับโดยที่เราไม่ต้องเสียอะไรเลยแต่จบหนึ่งตาเนี่ยจะ cooldown สิบห้านาทีนะครับถึงจะเล่นใหม่ได้แต่เราไม่สามารถเลือกปืนได้นะเป็นปืนที่พวก bot ส่วนใหญ่ใช้กันนั่นแหละถ้าคุณเล่นเป็นงานเป็นงานเนี่ยโหมดนี้เนี่ยจะสร้างรายได้ได้มหาศาลมากครับ เฮ้ยนี่นี่อยู่หน้าผมเสียงมาแล้ว
มอสอยู่ไหนวะ
นี่หน้าผมหน้าผม
ข้างใน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง เหลือข้างบนอีกตัวหนึ่ง ตาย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  อุ้ย ชุดอะไรมั่งวะเนี่ยเนี่ยทุกคนมันไม่ต้องลงทุนอะไรเห็นไหมมานี่เซ็ตอะไรนี่หมวกสี่มาละ ชุดเกาะ ข้างหลังข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า ใช่ปะไหนวะ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
มีเสียงคนมีเสียงคนชักปืน
มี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  ข้างหลังข้างหลังอันนี้น่าจะคนมือถือไม่รองรับเหรอครับเกมนี้มัน วิ่งลงมาแล้วอันนี้ scav play มือถือเกมเกมนี้มันค่อนข้างจะกินสเปคมือถือครับ กินเลยแหละมันเป็นเกมไอ้นี่ครับ
โอ้ปืนผมโคตรกาก
โอ้ย แม่งเอ้ยกระโดดไม่ได้มันวิ่งไปหาตาเวฟแล้วฝั่งข้างหน้าน่ะ ตายไหม
ตายตายตาย
สวย เฮ้ย
ผมก็วิ่งมาแล้วเหมือนกัน
เหี้ยผมตกใจหมดเลย <laughs> ไอ้เหี้ยนึกว่ากุญแจห้องไอ้นี่นึกว่ากุญแจห้องแปดแสนโอ้ย ได้นิดได้หน่อย เอาไปขาย scope นี้ราคาดี ทางออกไกลปะไม่ไปวิ่งออกเลยแล้วกัน
ปาไปเบิกมัน
เอ็ม โฟร์ กับเอช โฟร์ ขายดีมากใช่ครับไอ้ระบบมันเป็นในนี่ครับระบบมันเป็นคนซื้อมันไม่ใช่คนมันไม่ใช่มันไม่ใช่ผู้เล่นซื้อครับมันเป็นมันเป็นมันเป็นเกมซื้อไอ้บาสกูตายมึงทำอะไรเนี่ยเอ้า ไอ้บาสมึงทำอะไรเนี่ย
เอ้าโดนอะไรตาย
โอ้โหอย่างมึนเลยมึงทำอะไรเนี่ยบาส เอ้าไอ้เหี้ยกูเดินมาตั้งไกลโคตรมึนเลย
ปิดไมค์ ไม่ใช่ผมจะปาออกไปข้างนอกพี่เดินเข้าเข้ามามันก็เลยโดน
ไป เล่นต่อ นั่นแหละครับศัตรูที่อันตรายที่สุดในเกมนี้เนี่ยอาจจะมาในรูปแบบเพื่อนก็ได้นะครับใครที่มีเพื่อนสติสตังไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่เนี่ยก็อย่าลืมบอกให้เขาไปกินยาก่อนนะครับแล้วค่อยมาเล่นไม่งั้นเนี่ยอาจจะตายเหมือนผมก็ได้
ใช่
โอ้ย
ใช่ป่ะมีมีมี
บาสแป๊บนึง
ไอ้ตรงที่เราชอบเกิดอะตอมอส
ไปไหนแล้ววะ ตายแล้วเหรอ
ยัง
ไม่เห็นเลยอะ
เหี้ยไม่ตาย
เอ เค ป่ะน่ะ
ใช่ใช่ใช่ ไอ้ตรงกล่องตอน
ตายหนึ่ง เฮ้ยบาสพี่จะตายตายสองไอ้บาสเฮ้ยสับแทนหน่อยพี่จะตาย เหลือสองตัวสองตัวเออล็อกไว้ล็อกไว้ แป๊บนึงพี่เจ็บหนักเลย
โอ้กูตาย เดี๋ยวไม่ตายไม่โดนไม่โดนเลย
ไปเหลือตัวเดียว ไปโอ้ยเจ็บจัด
โอ้ผมยิงมันไม่ได้เห็นแค่หัวเมื่อกี้
แม่เกือบไปแล้วครับอย่างที่ผมบอกนะครับแมปไล่เนี่ยต้องเช็คจุดเกิดดูดีๆรอบนี้เนี่ยมาเกิดหน้าเราเลยตอนนี้เนี่ยเสียพลทหารไปหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือตาเวฟถึงจะชนะเนี่ยไม่ได้เป็นผลดีต่อตัวเราเลยไฟแรกเนี่ยร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยต่อให้เราผ่าตัดไปแล้วเนี่ยสมมุติว่าเลือดขาเนี่ยจะเต็มเจ็ดสิบห้าผ่าตัดไปรอบที่หนึ่งเนี่ยเลือดเราจะเหลือครึ่งหนึ่งฮะทุกคนนั่นก็หมายความว่าถ้าเราไปบวกไฟสองไฟสามเนี่ยตัวเราจะบางมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราต้องแบกของหนักๆทั้งปืนทั้งเกราะที่เรายิงได้มาเนี่ยเสียเปรียบเข้าไปอีกครับผมจึงไม่ค่อยชอบบวกไฟแรกนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับทุกครั้งที่เราผ่าตัดอ่ะทุกคนเลือดเลือดเราจะน้อยลงนะครับ เลือดเลือดแต่ละส่วนของเราจะน้อยลงเห็นไหมปกปกติเลือดขาเนี่ยมันจะหกสิบห้าใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมพอเราผ่าผ่าตัดรอบรอบหนึ่งอ่ะมันจะเหลือแค่สามสิบเก้าแล้วครับทุกครั้งที่เราผ่าตัดอ่ะ ที่ผมไม่ชอบบวกไฟแรกเพราะอะไรครับเราเสียเปรียบทุกคน อันนี้เป็นความรู้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ทุกครั้งที่เราผ่าตัดอ่ะจากหกสิบห้าจากเลือดเราเต็มหกสิบห้าจะเหลือแค่สามสิบเก้าครับ ตัวลิสไม่เข้า Play Store ไม่เข้าครับตัวตัว Lite มีแค่นี่ครับตัว Lite มีแค่ในในในเว็บในเว็บต้องโหลดผ่านเว็บอย่างเดียวครับเว็บเกมอ่ะเกม Arena Breakout อ่ะครับ
โอเค
หมวกเอาไปไม่น่าหมวกอ่ะขายได้สองหมื่นเลยนะเว้ย โอ้บาสของเต็มว่ะ ตอนนี้เนี่ยผมกับเจ้าบาสตัดสินใจวิ่งตรงไปทางออกเลยครับเราจะไม่บวกละเพราะว่าของเราเนี่ยเต็มแล้วครับต่อให้บวกไปก็เก็บอะไรไม่ได้ละ เปิดใจโลได้ไม่ได้ครับ อะไรบาส
Scav play ปะเนี่ย scav play พี่ตีหนึ่งเลย
ใช่หรอ scav พีหรอ เออว่ะ
ไอ้โกดังอีกตัวหนึ่งมันเอี้ยวตัวมายิงอย่าง
ไม่แล้วหน้าพี่อะไรเนี่ย ตาย
ไป
โอ้ scav พีครับ
ไอ้เหี้ยเลยมันมันลั่นเข้าหัวผมเนี่ยหัวเกือบพัง
Scav elite ครับพวกนี้มันเป็น scav elite ที่สามารถลง map เสียเงินได้โคตรโชคดี เกือบซวยแล้วเรา
แล้วมันมาสาม
ใช่บางรุ่นครับมันปรับได้แค่บางรุ่นไม่ใช่ทุกรุ่น <laughs> เกมนี้คนโคตรโหดเม็ดเดียวร่วงกระสุนเม็ดเดียวก็หวังผลได้ครับเกมนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะครับใครอยากชมแบบสดๆหรือถามคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถมาถามได้ตอนผมไลฟ์สดใน ที ที นะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ